พอผมได้ใช้ก็เลยมาป้ายยานะครับกับแว่นถนอมสายตา OPHTUS รุ่น Zero ที่มีเลนส์ตัวล่าสุดอย่าง Retina X Amber เรียกว่าเล่นเกมนานแค่ไหนก็ไม่ปวดตาเลยสักนิด และทีเด็ดก็คือขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลก ใส่พร้อมหูฟังนานแค่ไหนก็ไม่เจ็บหู เรียกว่าเป็นแว่นที่คิดขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์เพราะขนาด pro player และสตรีมเมอร์ชื่อดังยังเลือกใช้ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใส่โค้ด Necross รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท จัดไปดีครับ ถูกขนาดนี้ มาสุดทางกันแล้วนะครับ กับประวัติของตัวละครแห่ง Warp World คนสุดท้ายผู้เป็นร่างรวมของ X ยี่สิบสาม และ Scarlet Witch อย่าง Laura Kinney สาวน้อยกรงเล็บเวทกับต้นกำเนิดที่แสนเศร้า เอาละครับ พร้อมจะฟังเรื่องของเธอกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาได้เลย ย้อนกลับไปเมื่อ สิบแปด ปีก่อนณภูเขาวันเดกอร์ดินแดนที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายซึ่งเสียงฟ้าคำรามกลบเสียงกรีดร้อง ที่นั่นมีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า Evolutionary ซึ่งเป็นลัทธิที่สองสามีภรรยาอย่างด็อกเตอร์ซาร่าคินนี่กับพ่อมดเฮอร์เบิร์ตวินแดมร่วมมือกันสร้างขึ้น อธิบายง่ายๆก็คือเจ้าลัทธิทั้งสองเนี่ยได้ทำการทดลองสร้างเด็กทารกโดยใช้การผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และเวทมนต์เพื่อให้เด็กที่เกิดมากลายเป็นร่างสถิตพลังของเทพปีศาจเมฟิคทอนซึ่งหลังจากที่ทดลองมาหลากหลายวิธี และแล้วก็มาถึงการทดลองครั้งที่ ยี่สิบสอง แต่พอถึงวันกำหนดคลอด ทารกในครรภ์กลับถูกเมฟิคทอนทำลายไปเรียกว่าตายทั้งแม่และเด็ก พอผลการทดลองล้มเหลวถึง ยี่สิบสอง ครั้ง ทั้งสองคนจึงมาปรึกษาหารือกันว่าจะเอายังไงต่อดี ที่ผ่านมาทั้งซาร่ากับเฮอร์เบิร์ตก็จัดเต็มทุกอย่างแบบ perfect สุดๆ ทั้งวิทย์และเวทเพื่อให้กำเนิดภาชนะของเทพปีศาจ แต่เช็คแล้วเช็คอีกยังไงก็หาข้อผิดพลาดไม่เจออยู่ดี ดังนั้นซาร่าจึงสันนิษฐานว่าไม่แน่นะ เมฟิคทอนเนี่ยอาจจะไม่ชอบความสมบูรณ์แบบก็ได้ ท่านก็เลยทำลายตัวอ่อนทิ้งตลอด งั้นเราลองมาสร้างภาชนะที่มีความบกพร่องกันบ้างไหมล่ะ พอเฮอร์เบิร์ตได้ยินไอเดียของคนรักเขาก็ตกลงจะเอาด้วย โดยคราวนี้ซาร่าตกลงใจจะรับหน้าที่ในการตั้งครรภ์ด้วยตัวเอง ความบกพร่องที่ซาร่าและเฮอร์เบิร์ตตัดสินใจจะใส่ลงไปในตัวทารกก็คือยีนกลายพันธุ์ที่ผสมกับศาสตร์แห่งเวทมนต์ชั้นยอด แต่ช่วงเวลาที่เด็กค่อยๆเติบโตขึ้นในท้องเนี่ย ความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่กลับไปกันคนละขั้ว ทางซาร่าเองก็เริ่มจะใส่ใจกับเพศของทารกว่าเอ๊ะคลอดออกมาแล้วจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ และถึงแม้ปากจะบอกว่าลูกในท้องจะเป็นแค่ภาชนะที่ต้องรองรับวิญญาณของเทพปีศาจ แต่เจ้าตัวก็พยายามประคบประหงมการตั้งครรภ์เป็นอย่างดี ส่วนเฮอร์เบิร์ตเองก็เตรียมกำชับเฮลฮาวซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทว่าอีกไม่กี่เดือน hex ยี่สิบสาม ก็จะคลอดแล้ว เธอต้องสอนการต่อสู้ให้เด็กแบบเข้มข้นเลยนะ เอาให้เก่งจนเมฟิคทอนไม่กล้าปฏิเสธไปเลย แถมยังห้ามซาร่าไม่ให้ใส่ใจกับลูกในท้องมากเกินไป วันเวลาผ่านไปและแล้ววันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ซาร่าได้ให้กำเนิดทารกเพศหญิงที่แข็งแรงแถมเมฟิคทอนยังไม่ทำลายเด็กเหมือนคนก่อนๆที่ผ่านมา ซึ่งนั่นหมายความว่าเทพปีศาจได้ยอมรับ Hex ยี่สิบสาม เป็นภาชนะเรียบร้อย ส่วนซาร่านั้นเธอรู้สึกยินดีกับการให้กำเนิดลูกสาวและได้ตั้งชื่อหนูน้อยว่าลอร่า ลอร่าคินนี่ถูกเลี้ยงดูต่างจากเด็กคนอื่นๆแบบสุดขั้ว เพราะมีเพียงแม่ที่พยายามดูแลเธอเหมือนกับเด็กปกติธรรมดา ส่วนเฮอร์เบิร์ตที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อก็มักจะเอาลูกไปทดสอบความสามารถ อย่างตอนลูกได้อายุสองขวบ เฮอร์เบิร์ตก็จับลอร่าโยนลงไปในบ่องูเห่า แล้วดูว่าเด็กจะเอาตัวรอดจากอสรพิษได้หรือไม่ คือตรงนี้เนี่ยเราคงจะเห็นชัดมากๆแล้วนะครับว่าซาร่าเกิดความรักต่อลูก ส่วนเฮอร์เบิร์ตก็จะเอาลูกเป็นเครื่องสังเวยอย่างเดียว แถมชื่อ Weapon Hex เองก็เป็นสมญานามที่เฮอร์เบิร์ตตั้งให้ พอลอร่าอายุได้ห้าขวบ เฮอร์เบิร์ตก็เริ่มใช้เวทมนต์ทดลองกับลูกสาว โดยเวทที่เขาใช้เนี่ยเป็นคาถาล็อกเป้า ที่ไม่ว่าจะใช้ใส่ใครก็ตาม Weapon Hex จะพุ่งเข้าไปฆ่าเป้าหมายโดยไม่สนว่าจะเป็นใคร คล้ายๆกับการเปิดโหมด Berserk นั่นแหละครับ ซึ่งการทดลองดังกล่าวก็ทำให้ลอร่าเสียขวัญและเฮอร์เบิร์ตต้องมีปากเสียงกับภรรยา แต่เฮอร์เบิร์ตก็ชินครับ เพราะสำหรับเขาแล้วยายเด็กนี่เป็นแค่อาวุธที่ใช้ในการครองโลกอยู่แล้ว หนูน้อยลอร่าได้รับการสอนวิชาต่อสู้จากเฮลฮาวอย่างเข้มข้นจนอายุ สิบ ขวบ แต่ขณะที่ร่ำเรียนวิชาในการใช้ฆ่าคน ซาร่าก็จะคอยดึงตัวลอร่ามาเรียนหนังสือเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ นอกจากนี้เธอยังแอบเก็บตัวอย่างเลือดของลูกสาวแบบลับๆ โดยมีแค่บาเวล มนุษย์วัวแวมไพร์คนสนิทเท่านั้นที่รู้เรื่อง การฝึกฝนเพิ่มประสิทธิภาพของ Weapon Hex ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดพัก และเมื่อลอร่าอายุ สิบเจ็ด ปี เธอก็สามารถเอาชนะเฮลฮาวผู้เป็นอาจารย์ได้แล้ว เรียกว่าความสามารถในการใช้กรงเล็บผสมเวทมนต์ของเธอเริ่มจะเข้าสู่จุดสูงสุดที่เฮอร์เบิร์ตต้องการ เมื่อ Weapon Hex พร้อมแล้วสำหรับการต่อสู้ เฮอร์เบิร์ตก็ส่งเธอออกไปร่วมรบกับเฮลฮาวโดยศึกแรกที่เธอได้ออกลุยกับของจริงก็คือ การขับไล่พวก Covenant ที่นำโดยเอลซ่าเบลดสโตน คือกลุ่ม Covenant เนี่ยได้สืบรู้ว่าลัทธิ Evolutionary กำลังวางแผนอัญเชิญเทพปีศาจ พวกเขาเลยจะมาจัดการ แต่พอเจอเฮลฮาวกับ Weapon Hex เข้าไป เอลซ่าเบลดสโตนและผู้ติดตามของเธอก็ถูกสังหารเกลี้ยงไม่มีใครรอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว พอกลับมาถึงปราสาท ซาร่าที่เห็นลูกสาวกำลังนั่งซึมก็เข้ามาปลอบว่าก่อนที่แม่จะมีลูกนะ แม่เคยคิดว่าการเห็นอกเห็นใจคนอื่นคือความอ่อนแอ และสิ่งที่พ่อของลูกสอนนะบางทีมันก็ไม่ถูกต้องเสมอไป ภายใต้เวทมนต์และการตัดแต่งพันธุกรรมทั้งหลาย สุดท้ายลูกก็เป็นเพียงมนุษย์ เพราะฉะนั้นถ้าลูกรู้สึกแย่เวลาจะลงมือฆ่าใครแล้วก็อย่าไปทำมันเลยนะ แม้จะห่วงลูกสักแค่ไหนแต่ซาร่าก็เป็นเพียงแสงสว่างครึ่งเดียวของชีวิต เพราะจริงๆแล้วเวลาที่ลอร่าจะต้องกลายเป็นร่างให้เมฟิคทอนก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ เพราะเฮอร์เบิร์ตตัดสินใจจะเริ่มประกอบพิธีตอนลอร่าอายุได้ สิบแปด ปี แต่ก่อนพิธีกรรมจะเริ่มเฮอร์เบิร์ตก็ส่งเฮลฮาวและ Weapon Hex ให้ไปโจมตีทีม Midnight Guns เพื่อชิงสัญลักษณ์ที่เรียกว่า Storm Sigil มาจากสมาชิกทีมที่ชื่อเฮลไฟโดยในศึกนี้ลอร่าและเฮลฮาวต้องรับมือกับฮีโร่ลูกผสมมากมายแต่เธอก็บ่ยั่น และสุดท้าย Weapon Hex ก็สามารถใช้เวทมนต์เล่นงานเฮลไฟจนบาดเจ็บสาหัส ติดอยู่อย่างเดียวคือเธอไม่ยอมลงมือฆ่าศัตรูจนเฮลฮาวต้องลงมือด้วยตัวเองและชิง Storm Sigil มาไว้ในมือ สำหรับการทำพิธีอัญเชิญเมฟิคทอนนั้น การมี Storm Sigil จะทำให้มีโอกาสสำเร็จสูงขึ้น และพอถึงวันที่ต้องทำพิธีจริงๆ ซาร่าก็คิดจะพาลูกสาวหนีไปจากที่นี่ เพราะเธอเป็นห่วงว่าถ้าลอร่ารับพลังของเทพไม่ไหว เด็กน้อยก็จะต้องตาย แต่จังหวะที่ทั้งคู่คุยกันอยู่ เฮอร์เบิร์ตวินแดมดันได้ยินเข้า เขาจึงใช้คาถาล็อกเป้าเพื่อให้ Weapon Hex โจมตีแม่ของตัวเอง ด้วยความคลุ้มคลั่งที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ลอร่าก็ถูกกลืนกินโดยสัญชาตญาณที่โดนบังคับโดยเวทมนต์ จากนั้นก็ตรงเข้ากระซวกซาร่าอย่างไม่ลังเล และพอรู้ตัวอีกทีแม่ของเธอก็นอนหายใจรวยรินจมกองเลือด ซึ่งในนาทีสุดท้ายเนี่ยซาร่าก็ตัดสินใจบอกกับลูกสาวในเรื่องที่ไม่มีใครรู้มาก่อนว่าจริงๆแล้ว เธอยังมีน้องสาวอยู่อีกคนนึง ใช่แล้วครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาซาร่าได้นำตัวอย่างเลือดของ Weapon Hex ไปสร้างเป็นร่างโคลนที่มีชื่อว่า แกริล คินนี่ เจ้าหนูสปีดจิ๋วที่ใช้สมญานามว่า สปีดวีเซล ซึ่งมีบาเวลคอยเลี้ยงดู พอสูญเสียแม่และรู้ว่ามีอีกชีวิตที่ต้องดูแล ลอร่าก็ออกอาละวาดไปทั่วปราสาทและบังคับให้ใครก็ตามบอกเธอว่าน้องสาวเธออยู่ที่ไหน พอไม่มีใครบอกได้ Weapon Hex ก็ใช้กรงเล็บเวทกรีดกำแพงไปทั่วจนได้พบกับห้องลับที่ใช้เลี้ยงดูแกริลขึ้นมา พอหาน้องสาวเจอสองพี่น้องก็สัญญากันว่าตอนนี้ถึงจะไม่มีแม่แล้ว แต่พวกเธอจะดูแลกันและกัน และถึงอย่างนั้นก็เถอะ ตอนนี้บาเวลจะต้องพาทุกคนหนีออกจากปราสาทให้ได้ก่อน โชคไม่ดีที่เจ้าเฮอร์เบิร์ตและเฮลฮาวดันจมูกดีกว่าที่คิด พวกลอร่าจึงโดนตามเจออย่างไว และพอเจอสิ่งที่ซาร่าซุกซ่อนเอาไว้ เฮอร์เบิร์ตก็พยายามจะพาตัวสปีดวีเซลไป แต่ลอร่าก็เข้ามาขัดขวาง ทีนี้ล่ะครับความมันเลยบังเกิด เพราะที่ผ่านมาเนี่ย เฮอร์เบิร์ตไม่คิดจะทำร้ายลอร่า เพราะว่าเธอคือคนเดียวที่สามารถรองรับพลังของเมฟิคทอนได้ แต่วันนี้เมื่อมีตัวสำรองอย่างแกริลเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปราณีอีกต่อไป พอได้รับคำสั่งให้เชือดเฮลฮาวที่เอาจริงไม่เหมือนตอนฝึกก็ชักดาบวิญญาณออกมาฟาดฟัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ Weapon Hex ตึงมือสุดๆ แต่ขณะที่เธอกำลังต้านเฮลฮาวเอาไว้ ลอร่าก็สั่งให้น้องสาววิ่งไปทำลายทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อไม่ให้เกิดพิธีอัญเชิญเทพอสูร ส่วนบาเวลที่พยายามเกลี้ยกล่อมให้เฮอร์เบิร์ตยกเลิกแผนการและมองลูกๆทั้งสองเป็นมนุษย์บ้าง ก็ถูกฆ่าตายไปอีกคน ซึ่งระหว่างที่ลอร่าหันไปดูอาการของบาเวล เธอก็ถูกเฮลฮาวฟันจากด้านหลังโดยไร้ซึ่งสัญญาณเตือน พอจัดการกับ Weapon Hex ได้ปุ๊บ เฮลฮาวกับเฮอร์เบิร์ตก็ตามมารวบตัวแกริลอย่างง่ายดาย เพราะเวทเพิ่มความเร็วที่สปีดวีเซอร์ใช้ เฮลฮาวก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน และพอได้ร่างสถิตมาแล้วเฮอร์เบิร์ตก็เริ่มเตรียมพิธีโดยการเข่นฆ่าเหล่าสาวก เพื่อนำเลือดและหัวใจมาวาดเป็นสัญลักษณ์เพื่ออัญเชิญเทพปีศาจ ส่วนแกริลเองก็ถูกจับล่ามโซ่เพื่อป้องกันไม่ให้หลบหนี พอเจอแบบนี้ยายหนูน้อยของเราก็ตะโกนว่ากล้าดียังไงมาจับฉันไว้แบบนี้ เดี๋ยวพี่ฉันเนี่ยจะมาเตะก้นพวกแกทุกคนเลย เฮลฮาวเลยหันมาตอบว่าเสียใจด้วยนะนางหนู พี่เธอน่ะเดสมอลเล่ไปแล้ว ถ้าไม่ใช่ลอร่าคินนี่คำพูดของเฮลฮาวมันคงจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย เพราะสภาพแบบนี้เนี่ยใครเห็นก็ว่าตาย แต่ด้วยสุดยอด Healing Factor Weapon Hex จึงต่อแขนต่อขาและมุ่งหน้าไปช่วยน้องสาวในทันที เมื่อมุ่งหน้าไปถึงปรำพิธี เฮอร์เบิร์ตก็เริ่มอัญเชิญเมฟิคทอนมายังโลกแล้ว ดังนั้นลอร่าจึงพยายามพาแกบริลหนีไปจากที่นี่ แต่สุดท้ายถึงน้องสาวของเธอจะเป็นอิสระ ตัวลอร่าเองกลับถูกเมฟิคทอนจับตัวเอาไว้ได้ นาทีนี้เรียกว่าสองพี่น้องไม่มีความหวังที่จะรอดออกไปเลยล่ะครับ เพราะลอร่าเองก็ไม่สามารถหลุดจากพันธนาการของเทพปีศาจ ส่วนสปีดวีเซอร์เองก็มีพลังน้อยเกินไปที่จะสู้กับเฮลฮาวแต่วินาทีที่คมดาบของเฮลฮาวกำลังจะผ่าร่างของแกบริล ลอร่าก็ใช้เวทของเธอยิงเข้าใส่จนร่างของเฮลฮาวมอดไหม้เหลือแต่กระดูก พอเห็นลูกน้องคนสนิทถูกฆ่าไปต่อหน้าต่อตา เฮอร์เบิร์ตก็ของขึ้นแบบสุดขีด เขาจึงใช้เวทสายฟ้าใส่ลอร่าจนร่างของสุดยอดอาวุธอย่าง Weapon Hex สลายกลายเป็นเถ้าถ่าน แล้วพอไม่มีเสี้ยนหนามมาขัดขวางอีกต่อไปแล้ว เฮอร์เบิร์ตจึงเริ่มพิธีกรรมต่อโดยการเชิญให้เมฟิคทอนเข้าสิงร่างของแกบริลแทน ซึ่งขณะที่ร่างของหนูน้อยกำลังถูกกลืนกินลอร่าก็ฟื้นสภาพมาจากผงธุลีได้อีกครั้ง และเธอก็พยายามบอกน้องสาวว่าให้ตั้งสติเอาไว้นะ เธอน่ะไม่ใช่อาวุธแต่เป็นมนุษย์เหมือนกันกับพี่ พอเห็นทุกอย่างเป็นไปตามที่คิด เฮอร์เบิร์ตเลยบอกกับลอร่าว่ามันสายไปแล้วละ เธอไม่มีโอกาสที่จะช่วยน้องเธออีกแล้ว เอาเลยครับท่านเมฟิคทอน เชิญรับดวงวิญญาณและเลือดเนื้อของนางเด็กนี่ไปได้เลย เพราะนางลอร่าจะไม่มีทางชนะหรอก และพอได้ยินสิ่งที่คนที่ได้ชื่อว่าพ่อพูดออกมา ลอร่าก็หลั่งน้ำตาและพูดออกมาว่า พอกันที แม่ได้มอบพรสวรรค์ในการเห็นอกเห็นใจผู้คน และทำให้ฉันเชื่อมโยงกับคนอื่นๆ แต่แกน่ะเลี้ยงพวกเราเหมือนเป็นสัตว์ เหมือนเป็นของทดลอง เหมือนเป็นอาวุธ แต่เราน่ะเป็นคนนะ จากนั้น Weapon Hex ก็ใช้เวทอัญเชิญดวงวิญญาณที่ตายเพราะความบ้าคลั่งของเฮอร์เบิร์ตให้ออกมาช่วยต่อสู้ส่วนตัวเธอเองก็ตรงเข้าซัดกับเมฟิคทอนเพื่อเอาร่างของแกบริลกลับคืนมา และจากการทุ่มเทแบบสุดพลัง เธอก็สามารถช่วยน้องสาวออกมาได้สำเร็จ อีกด้านหนึ่งทางฝั่งของเฮอร์เบิร์ตเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความโกรธแค้นของดวงวิญญาณที่ตัวเองสั่งฆ่าไม่ว่าจะเป็นซาร่าคินนี่ทีมโคเวแนนต์ไปจนถึงพวกลูกกระจอกในปราสาทที่ผ่านเข้ามารุมกินโต๊ะ เมื่อเฮอร์เบิร์ตถูกจัดการไปแล้วพิธีอัญเชิญเมฟิคทอนก็จบลงทำให้สองพี่น้องกลับมาปลอดภัยอีกครั้ง เมื่อแกริลหันมาถามว่าเราจะเอายังไงกันต่อล่ะพี่ลอร่าจึงตอบว่าเธอเองก็ไม่รู้ แต่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของทั้งคู่เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นที่นี่แน่ๆ เพราะมันเป็นที่ที่มีแต่ความทรงจำอันเลวร้าย ในปัจจุบัน Weapon Hex และ Speed Weasel ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทีม Defender ที่รวมตัวกับเหล่าฮีโร่แห่ง Warp World คอยขจัดภัยคุกคามจากพวกวายร้าย นอกจากนี้รูปแบบเวทมนต์ของเธอยังมีเอกลักษณ์แตกต่างจาก Soldier Supreme ดังนั้นมันจึงเป็นเวทที่ไม่สามารถป้องกันได้ไม่ว่าจะเป็นเวทสายขาวหรือสายดำก็ตาม และนี่คือเรื่องราวของสองพี่น้องนักเวทที่ต่อสู้เพื่ออิสรภาพและความเป็นมนุษย์ เรียกว่าเป็นการปิดท้ายซีรีส์ตัวละครจาก Warp World ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่รายการ Super Heroes Profile ของเรามันยังไม่จบหรอกนะครับ ถ้าคุณอยากจะดูต่อ